นะแหมเล่นทำไม
เปิดพุงเหรอเปิดพุงเหรอ
เปิดพวกเลยเปิดพวก
สังกระจายแม่บอกว่าเนี่ยสังกระจายมาแล้ว
ทำอะไร
ขึ้นเสาหน่อยลูกพี่
ขึ้นเสาเบื่อมายืนเฉยๆ
เดี๋ยวเลยหน้าที่ผมจะทำงานลาวเนี่ยโครงลาว
ย้อนน้องโยกดูนี่แข็งแรงไหม อย่าอย่าห้อยตัวหลังเจ๊มาดูเจ๊เจ๊มาดูเจ๊ เจ๊ เจ๊มาดูหน่อยเจ๊ เจ๊มาดูดิเดี๋ยวหาว่า ทางทีมเราทำงานไม่แข็งแรงเออ
ตัวที่สอง
เจ๊เจ๊เจ๊
ที่ไหนบ้านดู
เอาไว้ต่อไปเอาแบ่งเสามา
ขึ้นเร็วนี้
นั่นแหละ เอายกไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
บัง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  บังเอาเพลงเหรอ
ตรงไปก่อนนะ
แต่ดูสายดึงออกมาก่อน
เออดึงแล้ว เอาจับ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 
ไม่เป็นไรประคองไว้ก่อนเดี๋ยวเราสองคนได้ เดี๋ยวนิดนึงพักก่อนไหมเดี๋ยวแป๊บเดียว พักก่อนมาทางนี้เอา
พี่ปูเอาเอายางออกไหม ลูกยางข้างล่างนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาน้ำก็
ไม่น้ำไม่รู้มีพวกเขา น้ำไม่รู้รวมรั้วแล้ว มันที่ได้เฉยน้ำรั่ว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถือก่อน
ได้ได้
ไอ้แคมนี้อยู่
อยู่ในเสา ใส่ข้างก่อน
อยู่ไหนแคมนี้อยู่ไหน
แคปอยู่ไหน
อยู่นั่นหมดแล้วเลยถุงในถุงนั้นหมดแล้ว ใส่ข้างก่อน เราดูก่อน
เอาจับไปเลย สองเมตรได้โอ้ขึ้นไปประมาณสี่ ดูอัดวิดีโอดูดูว่า
ไหนอ่ะ
โอ้ยอย่าพี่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 
หันหน้ามามากัน
เปิดพุงอ่ะ
บังล้อบังล้อ
เปิดพุงอ่ะ
เจี๊ย
โอ้ยยกมือยกมือมือมามา
เจี๊ยลงรั่วพี่โบเจี๊ยลงรั่ว
อันนี้สองที่สามแล้วนี่สองที่สามแล้ว
พี่โบพี่ป้าเจี๊ยลงรั่วไหนลงมากขึ้นแม่เขาเจี๊ยลงรั่ว
เอาบุหรี่จอดไปดิ
จบพุ่งเลย ที่สองที่สามแล้วต่อไปที่สี่ที่ห้าลาว บ้านบางลาว
แกะได้เจ๊ดิแกะไปเลยเหรอ
ฮะ
เจ๊
ไม่รู้อ่ะ
เจ๊มานี่ก่อนออกมากำลังใจหน่อยเจ๊จะไปนั่งทำนู่นทำนี้อยู่
นี่ที่หลังมา